สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมนี่เลยนะครับ นี่ครับ เป็นอะไรลองไปดูนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าพระกริ่งสัมฤทธิ์ผลหลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ปลุกเสกพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อันเข้มขลังนะครับจำนวนการจัดสร้างนี่เพียง หนึ่งพัน องค์เท่านั้นนะครับ พระกริ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดสี่เนื้อนะครับ ก็จะมีเนื้อทองคำสร้าง ยี่สิบสาม องค์นะครับ แล้วก็เนื้อเงินสร้าง ห้าร้อย องค์ เนื้อนวะสร้าง หนึ่งพัน องค์ แล้วก็เนื้อทองทิพย์จัดสร้างด้วยกัน สี่พัน องค์นะครับ แล้วก็จะมีแบบเอาไปแช่น้ำมนต์แปดปีด้วยนะครับ อันนั้นจัดสร้างน้อยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งพัน องค์นะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นพระกิ่งนั่งมารวิชัยนะครับ หลวงปู่หมุน หลวงปู่สวง ปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังนะครับ องค์นี้นี่สภาพสวยคม จมูกโด่ง ผิวเดิม คาบเบ้า คาบอะไรเดิมๆเลยนะครับ ก็จะต่อโคดมะ โคดมะ ดาวกระจายกำกับบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ก็ปรากฏว่าหลวงปู่หมุนกริ่งเสาห้านะครับ ใต้ฐานก็จะอุดด้วยฝากิ่งนะครับ ใครอยากมีชื่อเสียงเนี่ยเขาห้อยๆพระกริ่งนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆฟอร์มประกวดนี่ครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ